เสร็จแล้วค่ะ ซุปหัวปลีค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ หัวปลีจ้า พริกกระเทียมหอมหัวแดง อันนี้เอาไปคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นหอมชีฝรั่งซอย สะระแหน่ ปลาดุกย่างจ้า นี่จะไปแกะเอาแต่เนื้อ เอาเครื่องโตกับพ่อนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรส แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ตัดเอาใจกลางมันออกนะคะ แล้วก็เอามะนาวถูนะคะ ถูไว้จักหน่อยเพื่อหัวปลีจะได้บ่ดำค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ต้มประมาณสักสิบนาทีนะคะ กะว่าให้หัวปลีสุก เราไปทำซุปกันต่อเลยค่ะ ใส่พริกกระเทียมที่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ เอาเนื้อปลาดุกลงไปตำเลยค่ะ เอาแหลกพอประมาณนะคะ แล้วก็เอาหัวปลีลงไปเลยค่ะ หัวปลีที่ต้มเรียบร้อยแล้ว หั่นจักหน่อยหนึ่งค่ะ อารมณ์ก็จะประมาณซุปมะเขือซุปขนุนล่ะค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้า ชูรสหน่อยหนึ่งนะคะ ต้นหอมชีฝรั่งค่ะ สะระแหน่เด็ดใส่ไปหน่อยหนึ่งนะคะ เหลือไว้โรยหน้าหน่อยหนึ่ง คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับซุปหัวปลีค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้าโรยหน้าด้วยสะระแหน่หน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ ซุปหัวปลีค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ